ตอนนี้ก็ ทรงเสือก็ได้ไม้แล้ว
เออ
คนที่ดูถูก คนที่เคยดูถูก เขาเคยบอกว่า
เออ
ทรงเสือก็เก่าๆยังก็บ่มี
เออ แต่ก่อนนะ
แม่นแต่ตอนนี้ก็ทรงก็
เออ
คือว่า
มีใช่แล้ว
เบอร์หนึ่งเลย เสือก็เบอร์หนึ่งเลย
พี่นะใช่เนาะ <laughs> นั่งอยู่โฮมพี่นะเนาะจังได๋ มือได้มือเว้าถ้าบาดนี่
สิ่งที่เจ้าดูถูกนี่มื้อนี้ค่อยได้แล้ว
โอ้ <laughs> ถือว่าแค่ในใจนะนี่เนาะ
แขน
<laughs>
<laughs>
เอามีแล้วเนาะดีใจนำ
แต่ก่อน ไปก็สมควรโมเว้า เอาเครื่องใส่ถุงยาง
แต่ก่อนนะ มันเป็นอะไร
นุ่งสิ้นขาด <laughs> เสื้อขาด
ไปอันหาหน่อไม้
ก็ไปหันไปนี้
ถือว่าตอนนี้เนาะเพิ่นเห็นมุกเห็นใจ โถเนาะเฒ่าพ่อเพิ่น มาได้ใส่เด้คือแบกเสียเวิงเวิงมานั่น มาแต่หาหน่อไม้บ่ <laughs> เอ้า โถได้เสื้อใหม่บ่นี่ โอ้เนาะสวัสดีเด้อ โถหันมาเบิ่งเด้อหันมาเบิ่งเด้อหัน อ๋อบ่าวเตียงทอง โอ้ธรรมดาเนาะ งามเนาะ <laughs>
เสื้องามบ่เป็นคนงาม
คนก็งามอยู่ธงก็งามอยู่ธงไม้กว่าฮะ
ในทองไว้
โอ้ได้มาจากไหนนี่
ถึงมาเตียง
ฮะ จากว่าเตียงโอ้บ่แม่นมาจากสหรัฐพุ่นจักนี่เบิ่งฮะ
ประเทศไทย
โอ้โถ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 เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเมื่อวานนี่ได้รับของขวัญใช่ป่ะ ได้ไปชังนะ
หลายอย่าง
คือได้ยินว่าหลายอย่างหลายแนวจนว่า พ่อก่อนว่าซั่น บ่าวต้าเข้าไปอ่านเบิ่งมิ่น ก็มีอยู่เนาะบางคนเพิ่นว่าโอ้ย จังใดจะเว้าว่าพอใช่บ่วานนี่จะเว้าว่าพอเนาะแล้วเพิ่นว่า คือจังใดแบบ เสีย มารยาทมารยางนี่แหละพี่น้องแต่ว่าจุดประสงค์ความหมายของสาวแตวแล้วนี่แม่น มันหลายแล้วเนาะคือเกรงใจ บ่แม่นว่าเฮาบ่อยากรับหรือว่าเฮาปฏิเสธน้ำใจเพิ่นได้เนาะ คือความหมายสาวแตวเราหรือว่าสาวจอยเราสื่อมานี่คือ เราได้หลายแล้วเนาะ แม่นพอก่อนหั้นนะ เอาช่าง น้อยๆผู้สั่งก็อยากได้ผู้สั่งก็อยากได้น้อยๆสิว่าขี้โลภอีกเนาะ
แม่
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้าว่ามีคนให้เฮาก็บ่ได้ติบ่ได้ว่าเนาะ
โดย
แต่ว่า
ยินดี
คือสาวแตวเรานี่เราเป็นคนแบบ เว้าตรงๆพี่น้องเนาะเว้าซื่อๆ คือเคยเห็นเราที่ผ่านมาแหละซื้อปิ้งปลามาให้หลายถ้าเรามีหลายนี่เราก็เว้ารถว่ากินน้ำบ่ไหวแล้วพอก่อนเนาะ อัน เพราะว่า บ่าวต้าว่า <laughs> สาเห็นเราแต่ใดมาหั่นนะ แต่ว่าเมื่อวานนี่โอ้มีหลายสิ่งหลายแนวเนาะ หนึ่งเลยกระเป๋าเลย สองมาดิ ผ้าอีกโอ้เนาะถูกพี่น้องเนาะผ้าแก้วได้เนาะ แล้วก็มายังอีกแน่หั่น เอาเลยมีแนวอ้างเลยเด้บัดนี้พี่น้อง
มีโทรศัพท์
โทรศัพท์ก็แม่นบ่ซ่ะ
บ่
รุ่นก่อนดีมายังอันน่ะมายังอันน่ะ มายังบัดนี้
กระเป๋าน้อย
โอ้ <laughs> แล้วก็มายังอีกบัดนี้ โอ้สาวจอยสาวแตวนั่นบ่ต้าว่าแล้วหั่นมีทั้งจอยมีทั้งแตวนั่นเนาะ เอาดีใจนำพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่ต้าก็อยากให้เข้าใจเราเนาะนางน้อยสิว่าโอ้สาวแตวคือเสียมารยาทคือปฏิเสธน้ำใจผู้ใหญ่เพิ่นสินะ คือสาวแตวเราเป็นคนตรงๆพี่น้องเอ้ยเนาะสิ่งที่เราสื่อมาเว้าออกมาน่ะคือแบบ แบบว่าเฮาได้แล้วเฮาได้หลายแล้วแหละบ่อยากโลภมากโลภาเนาะ คือเกรงใจพี่น้อง <laughs> มื้อนี้
เมื่อวานนี้ก็
ฮะ
เครื่องได้เครื่องก็
จังได
ว่าได้เครื่องเมื่อวานนี่ก็ผลิตตัวเอง
เอาพอดีเลย
เลยก็มีแต่เครื่องมันยิ่งแน่ว่าสิให้พ่อก็ใส่บ่คือ
มีที่เครื่องผู้หญิง
เลยก็เลยถ้าผู้ใดใจดีก็อยากให้พ่อได้นำ
จะให้ ได้พอได้น้ำเนาะ
เลย
นี่แหละ
ตอนนี้ข้อย ก็ได้แล้ว เลย
ลูกสาวได้หลายแล้วเนาะ
เลย
เขาคองแต่อยากให้พ่อได้น้ำ
เลย
นี่แหละพี่น้องเนาะ พ่อลูกพี่น้อง
ก็ อยากให้พ่อได้นำ
นี่ ลูกสาวได้แต่ตัวจบงามเนาะ บัดพ่อยัง
แต่พ่อ <laughs> ยังเก่าๆอยู่
<laughs> ยังตัวเก่าอยู่
เลย
<laughs> อันนี้คือเราซื้อออกมาว่าถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าว่ามี
เลย
ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้ก็เราก็อยากให้พ่อเราน่ะได้น้ำเนาะ
เลย
อย่างน้อยสิว่าเราอีกแล้วก็มันนี่
ลูกได้พ่อบ่ได้ก็
<laughs>
<laughs> ย้านอยู่
มัน คิดจังใดจังหนึ่งเลยเนาะ
โดยก็อยากให้พ่อได้นุ่งงามๆแหน่
แต่ละคนก็แน่นั่นแหละพี่น้องเนาะก็ล้วนแล้วแต่อยากให้
โดย
พ่อให้แม่ ได้น้ำพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวไม้เฮ็ดได้เฮาสิออกได้สแตล
ก็ ตัดออก
มันสิได้บ่มื้อนี้เนาะ คือได้ยินอันบ่าวหยังก็บ่าวไล่บ่
บ่ไล่
แล้วจังได๋ซะเราเบิดกำลังใจใช่บ่
กำลังได้แล้ว
กำลังได้แล้วกำลังใจได้แล้ว
เลย
<laughs> ว่าเราถูกแฮ็กช่องแฮ็กหยังเลยเนาะ
เลย
เนี่ยพี่น้องเนาะเฮ็ด YouTube ก็บ่แม่นสิง่ายปานใด คือว่าตาเว้าอันแหละ เป็นจังได๋จะเสียมตอบโจทย์อยู่บ่ มีแต่ว่าถ้ามันร้อนก็ใช้ไม้อีกเด้อ
บ่ได้ร้อนนะ
ยังบ่ร้อนบ่
ยัง ร้อนยังนี่
เพราะว่า
เล็กจะปูใส่เลย
มันหนักเด้มันหนักเนี่ยมันเลยเขา
มันหนัก
จำตัวมันเบานะมันแบบไอ้ช้อยไอ้ช้อยอยู่ นี่มันหนักเลยมันสุบ
อยู่ในบ่ขุดก็ได้ เขาสิตัดเอาหากมัน
โอ้มีแต่เอาตัวลุมแล้วก็จักเฮ็ดติ่งตัดแล้วเนาะ
เลย
แล้วก็สิปลูกพริกใช่บ่
คุณแล้วมื้ออื่นสิปลูกแต่เช้า
ฮะ ใช้อันสิเจ้าสิปลูกอยู่นี่
เลย
เอาอันชำบอน
สิเคลีย ให้ฮอดพุ่นเลย
โอ้ตัวนี้นี่บ่ปลูกใช่
เลยก็
หรือว่าสิเคลียร์เฮ็ดลำๆไป
สิเคลียร์ ก็สิปลูกให้ยาวกับตัวนั้นเลยยาว
ดีดีเนาะ อ่ะดุมันเป็นจังซี่ตลอดไปเด้อสาวจอยเด้อเนาะ
เลย
สาวจอยสาวพลพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาแต่ละมื้อนั้น เปลี่ยนไปตลอดเนาะบ่แม่นว่าเปลี่ยนไปทางที่บ่ดีได้พี่น้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วก็จบงามเนาะสะอาดสะอ้าง แปลนงามตา เนาะถือว่า คนกลุ่มอยู่ทางนั้นก็ได้จังได๋ล่ะบัดนี้ไล่ยังไงชิวๆอยู่ไกลบ่โอ้เออเนาะไปเด้อเนาะนานพักจะมุนปุ้ยได้
ไล่ไก่
<laughs> จังได๋ล่ะ
ก็ ตอนนี้ก็ ทรงเสือก็ได้ไม้แล้ว คนที่ดูถูก คนที่เคยดูถูกตอนนี้
ผู้ใดเคยดูถูกเจ้า
ก็ มีลายอยู่ว่าเฮาบ่
คนเนี่ย คนทางบ้านนี่บ่
ก็บ่แม่น คนต่างถิ่น
โอ้เนาะอย่าเพิ่นแน่เฮ็ดได้จ้ะพุทธ
เขาเคยบอกว่า ทรงเสือก็เก่าๆอิหยังก็บ่มี
แต่ก่อนน่ะนะ
แม่นแต่ตอนนี้ก็ทรงก็ คือว่า
มีใช่แล้ว
เบอร์หนึ่งเลยเสื้อก็เบอร์หนึ่งเลย
พี่นะซะเนาะ <laughs> นั่งอยู่ห่มพี่นะเนาะจังได๋มือได้มือเว้าถ้าบาดนี่
สิ่งที่เจ้าดูถูกนี่มื้อนี้ค่อยได้แล้ว
ถือว่าแค้นในใจนะนี่เนาะ
แขน
เอามีแล้วเนาะดีใจนำ
แต่ก่อน ไปก็สมควรหมู่เว้า เอาเครื่องใส่ถุงยาง
แต่ก่อนนะ มันเป็นอะไร
นุ่งสิ้นขาด <laughs> เสื้อขาด
ไปอันหาหน่อไม้
ก็ไปหันไปนี้
ถือว่าตอนนี้เนาะเพิ่นเห็นมุกเห็นใจสดสวยเจ้าแล้ว
เลย
สู้ๆแล้วเฮ้ย แต่ก่อนนี่ ไปทางนอกนี่หมู่เว้าใช้ตลอดนะเนาะ
มัวไปเลย โอ้ยอีนายนี่ทุกข์แท้เพิ่นว่า ตอนนี้เฮาก็ ได้เครื่องใหม่อยู่
เอาเนาะ คือสิแล้ว โอ้ หาใช้ได้ เสื้อบ่าวเตียง บ่แม่นเพิ่นสิผลิตมาหลายๆ โตได้พี่น้อง มีจำกัดได้นี่นะ ผู้ใดอยากได้ฮีบฟ้าวสั่งเด้อ บ่แม่นโตละแสน แสนกว่าพุ้นจัก
200,000 ปลาย
พู้น โต 200,000 ปลายพี่น้อง เอาได้แม่เนาะ
หากบ่มีดอก หมดแล้ว
เบิดแล้วบ่
โดยเฉพาะทีมงานซื่อ
คือบ่าวต้าเว้านั่นแหละ บ่แม่นสิว่าเพิ่นสิผลิตออกมาจำหน่ายขายในตลาดหลวงหลายเด้ว่าซั่น
แม่น
บ่แม่นสิผู้ใดสิได้ได้ บ่าวต้าก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้องเนาะ
ถ้าเฮาบ่โชคดีอีหลี เฮาสิบ่ได้ใส่
ถือว่า
ถือว่าเฮาเป็นคนที่โชคดี
เนาะ ผู้ที่เคยเว้าให้ ผู้ที่เคยอันนี้ก็ถือว่าสาวแต๋วลาวว่าเคยแค้น เคยฝังใจว่ามื้อใดมื้อหนึ่งต้องเฮ็ดให้ได้ ต้องมีให้ได้เนาะ แล้วอยากบอก
เฮาต้องใส่ชุดงาม
ครั้งหนึ่งเนาะ
โดย
ให้ได้ชุดงามๆ ถือว่าบัดนี้นี่ถือว่าเฮ็ดได้แล้ว
แต่ก่อนใส่ถุงยาง เดี๋ยวนี้ได้กระเป๋าแล้ว
ได้กระเป๋าแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย คนเฮาเนาะ ทุกข์เพิ่นจั่งว่าพี่บ่ เพิ่นว่าเนาะ มีเพิ่นจั่งว่าพี่น้อง
แม่น
ลุงป้าเพิ่นจั่งว่าหลาน คือเพิ่นเว้าหั้นแหละ ยามเฮามีเนาะ กะไคแน่
โดย
ยามเฮาบ่มีนี่ โอ้ย อวยหน้าหาไผก็อยากอืดๆ แน่
แม่น
อันนี้ความจริงได้พี่น้องเนาะ
จริงเลย
ความจริงนี่แหละ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกะถ้าว่าบ่ได้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นมุกเห็นใจ หรือว่าเพิ่นสงสาร เพิ่นช่วยเพิ่นช่วย เฮาก็บ่มีมื้อนี้เนาะ สาวแต๋วเนาะ
โดย
สิ่งที่ขอบมกขอบใจ ลืมบ่ได้ก็คือทางทีมงานเขาอ้ายเพิ่นผู้ที่
โดย
นำพาเนาะ ชักชวนหลายๆ คนหลายๆ ช่องเข้ามาถ่าย แล้วก็เฮ็ดให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็น แล้วก็ขอบมกขอบใจทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นทุกๆ คนเนาะ
โดย
ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยพี่น้องเอ้ย
ก็ขอบคุณคนแรกเลยคือน้าสาวกับบ่าวเตียง
เป็นจั่งใดคือว่าน้าสาว
คือน้าสาวแนะนำบ่าวเตียงมา
โอ้ น้าสาวบ่
โดย
โอ้ ว่าอยู่แต่กี้นะ ว่าอยู่แบบสาวจอยลาวไปขายหน่อไม้แล้วบ่าวเตียงลาวเห็นบ่ ว่าหรือว่าจั่งใด จั่งใดสาวจอย หันไปนั่นคือว่าแดงชะลืออยู่ในโต๊ะใหม่บ่
โดย แม่น
ว้า ผู้ใดแหละเอามาให้
ทางเอื้อยบุญเพิ่น
เอื้อยบุญ โอ้ ห้อยไปนั่งลงเบิ่งก่อนนะ แต่เนาะ ตาย พากันยืนเว้าแต่โดดนี่ ฮะ พี่น้องเอ้ย เอ้า สบายดีเด้อบ่าวเวียด <laughs>
โดย สบายดี
เนาะ
ผมยาวงามลายดีวะ
โอ้ นี่เนาะ ทางนั้นก็อึกทึกน้องๆ อยู่ทางนั้นก็ได้เนาะ โอ้ เอา นั่งก่อนพี่น้องเอ้ย สาวจ้อยเกือบพาเขาให้เมื่อกี้นี่เนาะ โอ้ย เราเว้าแต่เขาคนเคยดูถูกเรา อ๋อ ตอนนี้เรามีแล้ว เราว่าเราเฮ็ด
ก็สินั่งฟังนำแหล้วเนาะ ว่าสิไปพุ่นก็สิยังอันนี้อยู่ซั่นดอกเนาะ
ข่อยจะเว้าคนให้นี่ข่อยชวนไปเว้าเรื่องอื่นได้ ข่อยอยากให้นำได้ ข่อยก็คนขี้หม้อคือกันเนาะ
มีแต่พากันจังไห้จังฮ้องแท้จังได๋บ่
อ่ะ พี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน เว้ามาจนบ่ยืดบ่ยาวเลยเนาะ เว้าเลยเพลินเลยได้พี่น้องเนาะ จังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชม ติดตามรับชมให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิฮอดแสนซับนำหมู่แล้วพี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็เป็นกำลังแฮงใจทางบ่าวต้าเนาะ จังใดก็เป็นกำลังใจทางสาวจ่อยลาวนำพี่น้องเอ้ย
โดย
เพื่อสิมีมื้อนี้ จุดนี้ได้ก็เกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น เราก็ได้ มันดำ สาวจ่อย ข่อยสิมาอยู่พี้ ใครแน่
ทางนี้เด้ถือ
บ่ได้ บ่เวียด เบิ่งนี่กว่า เพราะว่าแดดมันลงทางพุ้นล่ะ ว้าย
เด้ ไผจะกันยังให้เรื่องช่างก็กินนี่นะ
ถามลาวเบิ่งกว่า อยู่บ่อยู่ลาวก็ว่ามีละเด้อลาวว่า
ฮะ โอ้ย สาวจ่อย
มีคนดูถูก
อิ่มมาแล้วเนาะ สาวจ่อยเนาะ
คนดูถูก
ว่าเฮาเป็นคนบ่มี ง่ายๆ
เป็นแบบใดอันนั้นเนาะ ข่อยยังบ่ทันจักนำได้อันนี้ อยู่ว่าดีแต่บ่ให้นำสาวจ่อยว่าซั่น
เลย
บ่ ข่อยก็คนน้ำตาออกไว บ่แม่นหยังดอกเนาะ แบบเว้าแบบมาเฮาก็คิดเห็นคือกันนะ ผู้เฮาก็เคยลำบากคือกันซี้นะเนาะ ถามลาวเบิ่งเฮ้ย ลาวว่านั่นบ่แม่นคนในบ้านล่ะ คนเขตอื่นล่ะ
ลองเว้าเบิ่งดูสาวจ่อย เป็นแนวใดนะ ลองเล่าสู่ฟังเบิ่งดู
ก็ โอ้ บ่อยากเว้า
เนอะ บ่อยากเว้า
สิไห้
อยากไห้
โอ้ บ่อยากเว้าก็บ่เป็นหยัง
เนาะ ว่าอี
แนมไปคือว่าจ่มอยู่ซั่นดอก ห้วย แม่นหยังละบาดนี้ว่า
ก็
คิดว่าบ่าวต้าผิดใจลาวบ่ว่าซั่น
บ่เนาะ ข้อยก็บ่จักหยังดอก อยู่ๆ ลาวก็ว่า เอ้า มีแล้วเด้อ ลาวว่านะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเพิ่นบ่
โดย
ก็
เซอร์ไพรส์เมื่อวานเกือบเป็นลม
เนาะ
อยู่กกไม้พุ้น
ไผก็ เจ้าน่ะอยู่กกไม้นะ
บ่
ฮะ พ่อ
กอง กอง
โอ้ <laughs> ผู้ใดเอาขึ้นไปไว้
บ่ฮู้
เพิ่นเซอร์ไพรส์เจ้าบ่
แม่น
ถืกเซอร์ไพรส์ตลอดเนาะเจ้าเนาะ
โดย
อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อวันจันทร์แฮงสิเซอร์ไพรส์คักแล้ว จะพาไปล้มได้ฉันเด้อ
โดย สิเก็บยาดมไว้
เตรียมยาดมไว้
โดย
<laughs> ย่อเสาเนาะ นี่แหละ บ่าวต้าจังว่าคือสาวจ่อยนั่น ลาวเป็นคนซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ บางสิ่งบางอย่างลาวคิดอยากเว้าหยังลาวก็เว้าซี้นะ ลาวคิดอยากแบบใดลาวก็เว้าโลด แต่ว่าสิ่งที่ลาวเว้าออกมานี่ บ่แม่นว่าลาวโลภเด้พี่น้องเนาะ เพราะว่าเห็นอยู่ บางคอมเมนต์เพิ่นก็เนาะ ได้นู่นนี่นั่น บ่ขาดสายนะ คืออย่างเช่นเมื่อวานนี่ก็โอ้เนาะ ปฏิเสธน้ำใจผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่มีมารยาทโน่นนี่นั่นซี้นะ มันบ่แม่นเนาะ
เฮาเกรงใจ
เพิ่น ลาวเกรงใจพี่น้องเนาะ
แต่ว่ามันว่าแล้วมันมีเลยเด้
คือลาวเว้าหั้นแหละ ลาวเกรงใจ แต่ว่าถ้าเพิ่นเอาให้เฮาก็เอาเนาะ
แม่น
แต่ว่าคำเกรงใจนั้น
คันว่าสิให้เฮาขอ เฮาก็ขอบ่ได้ ก็แล้วแต่เพิ่นสิให้
เนาะ
โดย
พี่น้อง
เฮ้ย ว่า ฮะ จั่งใดก็นับมื้อแหละ นับมื้อสิ
มื้อ
มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นชดช่วยเรื่องเฮือนเรื่องซาน แล้วก็สนุกสบายแฮง สิบ่มีผู้ใดกล้าเว้าผู้ใด แฮงมีแต่ผู้ใดอยาก ผู้ใดก็ ห้วย
เดี๋ยวนี้ก็หอมแล้วเด้
อยากเฮ็ดพี่เฮ็ดน้อง
เป็นจั่งใดความรู้สึก ลองถามมันก่อนนะ มันจ้อแล้วนี่เนาะ
โดย
เป็นจั่งใดความรู้สึกตอนนี้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นดีใจเนาะ
ตื่นเต้นแต่เฮือนสาวน้ำฝน
โอ้
โอ้ แต่ว่าคือสิพร้อมๆ กันหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เพราะว่าเฮือนสาวจอยกับเฮือนสาวน้ำฝนเพิ่นก็เสาอิหยังก็ส่ำกันเลยเด้เนาะ
สิหลายกว่า
เจ้า 15 บ่
15
ของสาวฝน
โอ้ เรา 12 บ่
12
แต่ว่าเสาน้อยเสาหลายก็มันขึ้นอยู่กับเฮาเอาความกว้างของเฮือน
แม่น
แม่น
สมมุติเจ้า 15 เสาอยู่ แต่ว่าของสาวฝนน้อยเสา แต่ว่าห้องกว้างก็มี สมมุติว่าของเจ้า 15 เสา แต่ว่า 6 คูณ 9 ของสาวฝนก็ 6 คูณ 9 ก็ส่ำกัน
แม่น
ของสาวฝนจักเมตรคูณจักเมตร
บ่ฮู้
บ่ฮู้ครับ
โดย
แต่ข้อยก็ยังลืมถามเลยแหละ
เนาะ
บ่ได้จักเลยแหละ
เนาะ พี่น้องเอ้ย
บ่าวเวียดสิไปนั่นบ่ คือเจ้าก็แล้วแต่เพิ่นนะเนาะ สิเลือกทรงแบบใดให้ก็เอาเนาะ สาวจอย
โดย จั่งใดก็เอา
จั่งใดก็เอา บ่ได้ติพี่น้องเอ้ย
โดย
คือเว้าแหละ ช่วงนี้ก็ถือว่ายังบ่ได้ไปไสดอก ช่วงนี้ยังบ่ได้ไปรับจ้างรับบายทางใดดอก เพราะว่าแต่ละมื้อก็มีผู้คนเข้ามาหาเนาะ
โดย
นี่แหละ ค่อยเป็นค่อยไป หยังก็ได้ แต่ว่าลูกเจ้าหั่นแหละ ข้อยมาแต่ละเทื่อน่ะ มีแต่บ่อยู่ บ่อยู่เนาะ
แม่เฒ่าพาไปเล่น
กลางคืนน่ะมานอนอยู่พี้กลางคืน
โดย
อันแม่เจ้าเพิ่นก็มาอยู่นำพ่อเจ้าเลยติเดี๋ยว
มา
มาอยู่นำกันแล้ว ไคแน่ซะเนาะ
โดย
จั่งสิบ่ย้าน อบอุ่น
แม่น
บ่ได้มีเสียงก๊อกๆ แก๊กๆ เด้กลางค่ำคืนก็ได้
บ่มี ไต้ไฟอยู่
ไต้ไฟอยู่
โดย ไต้ข้างนอก
มื้อนี้เว้าแล้วก็มาทวงสัญญาก่อน ข้อยบอกเจ้าได้ในเมื่อวานนี่ ข้อยว่าฝันดีๆ เด้อ มื้อแลงมื้ออื่นสิมาใหม่ว่าซั่น
อ๋อ กะฝันว่าพ่อพาข้อยไปหาผู้บ่าว แต่ข้อยบ่มัก
ฝันว่าพ่อนี่พาไปหาผู้บ่าว แต่เจ้าบ่มัก เป็นจังไดต่อ
กะเท่านั้น
แต่ว่าบ่าวต้าบัดนี้บ่าวต้าเมื่อคืนนี้ฝันว่า มีผู้ชายเนาะประมาณ30กว่าปีแหละ ไม่หยังละบาดนี้เพิ่นน่ะป้าหามันดึกๆเนาะ ประมาณ30กว่าปีนะสเตลเนาะ 3-4 คน
เลย
มาส่องสับลาบอยู่ในประตูเฮือนข่อย ฝันได้ แล้วก็ส่วนเมื่อขึ้นมาเนาะว่าสามีเพิ่นน่ะย้านว่าข่อยส่องเบิ่งเอ้าว่าเพิ่นสิเข้ามาเฮือนได้แล้วแต่เพิ่นบ่ได้ล่วงเข้ามาไหนแต่เพิ่นจะงูหัวเข้ามาส่องเบิ่งซี้นะ ว่า ฮะก็ให้ฝันร้ายกลายเป็นดีเนาะ <laughs> นี่แหละเด้เจ้าก็ได้รับโชคแล้วเด้
เลย
คือนี่มื้อนี้เลยบ่เพราะว่าวานนี้บ่ทันมา
มื้อนี้เลย
ดีใจนำซั่นเนาะ
เลย
คือว่า
มื้อนี้มีแต่สีแดง ได้แต่นี้แล้วก็มาได้แต่นี้
ปกติแล้วเจ้าจะมักสีหยัง
สีฟ้า
สีฟ้าบ่ ส่วนตัวแล้วนะเรามักสีฟ้าเนาะแต่ว่าถ้าเป็นคู่คนเอาให้นี่สีนั้นก็บ่ได้ว่าเนาะ
แม่น
คือว่าแหละผู้หญิงเบิ่นให้ก็สีส้มสีฟ้าสีบัวนำนั่นแหละเนาะ
ส่วนหลายสิเป็นสีฟ้า
เจ้านะ
โดย สีฟ้ากับสีขาว
โอ้ บ่าวต้าน่ะเด้อมักประเภทสีเนื้อ แล้วก็สีแบบ จังได บอกตรงๆเลยสีที่บ่มักเลยคือสีเขียว สีเขียวสีฟ้าสีนี่บ่อยากค่อยใส่ปานใดเด้อ
คือกัน
แล้วก็ผู้ชายเนาะผู้ชาย
สีเขียวบ่มัก
ซำเขียวบ่มักซำผ้าฟ้านี่โอเคอยู่
แม่น สีอื่นได้หมดสีฟ้าสีเขียวบ่มัก
เขียวนี่มันอยากออกแบบนั่นบ่แบบป้ายอันนั้นบ่ แต่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่มัน
สีเขียวสี
เขียวสิเนาะ
เด้อ
มันจักแบบใดนะพี่น้องเนาะ
แล้วก็เขียวอ่อนๆใบตองกล้วย
บ่แล้วก็มันความมัก แต่ละคนบ่คือกันเนาะ <laughs> ฮะนั่นมีแต่นั่นแหละเนาะเพราะว่าผู้คนก็มาหลายได้มื้อนี้พี่น้องเนาะเฮาก็ แบ่งปันเวลากันนำแน่มื้อนี้ก็ได้หยังไดกินข้าวมื้อนี้
กินไก่แล้ว พร้อมกับปุโตะ
ข่อยมีอยู่ปิ้งจังได๋เขาเอิ้นหมูหยังน้ออยู่ไทยน่ะ
ห
กินฮะ
มูเป็นบ่
มันเป็นไม้เป็นไม้นะ
หมูเป็น
หมูปิ้นบ่แม่น
หมูย่าง
โอ้ยเพิ่นมาขายกับข้าวเหนียวดอกข้าวเหนียวหมูปิ้งหั้นนะ
อ๋อข้าวเหนียวหมูปิ้ง
หมูปิ้งเนาะกับซีนแห้งเบิ่งมาให้ เนาะถือว่า โชคดีสาวแตวแล้วโอ้ยเนาะมีแต่ ผู้คนพี่น้องเลย ลังไหล เอาข้าวของมาให้นู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายแนว <laughs> จนบ่จักความสิเว้าเราก็ได้ แย่งใช้แย่งครัวเนาะอ่ะเนาะ
เลย เลย
ได้เพิ่นเฮ็ดหยังนะฮานแล้วบ่นะป๊าดเนาะ
เลย มันหก
ผู้สาวฝนเพิ่นฮานอ้าลงเลย แต่ว่า ธงนี่จังได้เพิ่นแนะนำอยู่บ่วิธีใช้มัน
อืม
บางคนเพิ่นก็ว่าบ่ให้ซักได้เนาะธงคือเขาบ่ตา
อ๋อ ก็คือสิแม่น
คือสิแม่นอยู่ซั่น ได้แล้วบ่อันขวัญใช้ธงนะ
มีพาย
บ่แล้วเงินได้ค่ะ
ก็
บ่อ้างหลายก็ได้เนาะ
ก็มีอยู่
มีอยู่
หลักๆคือโทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์นี้
<laughs> ใส่งานอย่างปกติเลยติแบบนี้
พุ่น เลย
กี้ยังแพงมันอยู่เนาะ <laughs>
ได้อยู่
โอ้เบิ่งพี่น้องเนาะขออนุญาตจับ อันนี้น่ะเงินทางพ่อลุงกับแม่ป้าเพิ่นให้มื้อนั้นบ่
เลย
โอ้ อันเบา คืออึดโอ้เนาะ เบาจิตว่าได้อยู่ 700,000 กับ 14,000 นี่แหละ
50
50 นี่จะเป็นเงินกี่
อ๋อ
เนาะบ่ตาก็ได้อยู่พี่น้องเนาะ
ก็ได้100เปลี่ยนเอาเงินกีบให้พอแล้วก็เฮาเก็บไว้ ย้านพอสิเฮ็ดเสีย
แม่นเฮาเก็บไว้เป็นขวัญพี่น้องเนาะขวัญถงขวัญไทยเพิ่นเอาให้พี่น้องเอ้ย
เลย เก็บไว้ เลย
บ่าวตาก็
อันนี้นี่ปะบ่ได้
มาหยังอะนะ
อันนี้นี่ปะบ่ได้อันนี้ต้องติด
ชื่อเจ้าของนะ
ต้องติดไว้
ฮะ เป็นจังไดยันลง
ภูมิใจ
ภูมิใจ
เลย
เบิ่งฮะเนาะ
<laughs>
สิ่งที่เพิ่นภูมิใจนั่นคือมีชื่อเจ้าของนี่ โอ้ยพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง
กล่องตกปุ๊ออกมาเห็นชื่อเจ้าของ
ดีใจเลย
บอกอันยังบ่ถึกเลย
<laughs> เห็นอย่างบ่ถึงเลยเห็นชื่อเจ้าของเนาะ
เลย
เอาจะเก็บไว้รักษาไว้ดีๆชัด
เลย
เพราะว่า ก็บ่คิดว่าสิได้ของขวัญนำหมู่ติ
เลย
มื้อหน้านี่จักผู้ใดสิเซอร์ไพรส์แล้วแบบใดซะเนาะนี่แขนต้นไม้แล้วว่ะ ไปแล้วพอดีแล้วเวลาก็ถือว่ายามมอจอจันมาแหละได้ยินอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นอยากเมื่อนำเพิ่นสิเมื่อเอารถว่าซั่น
เลย
พาพอดีละเมื่อแล้วก็สิลวงลงไปก่อน
ไปเบิ่งห้องน้ำนำกัน
โดย ได้อาจารย์ได้คนเมื่อนำหรือบ่ โอเคท่าน
ไล่ลังเด้อ
โดยไปจ้ะพร้อมกันนั่นแหละ
ของอาจารย์บ่
แหละโอ้สาวแตวบอก
ลืมเลยเนาะ
ไปก่อยแล้วเจ้าก็ได้
กล่อง
<laughs>
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
โดย สบายดี
อโดย
เอ้ยเดินทางปลอดภัยเด้อ
โอ้ยขอบใจหลายๆ
เลย
มาสาวๆแต้วค่อยก็ขอแต่ไม่ค่อยละคืนโดยสบายดีเนาะ
เลย เลยสบาย
ไปเบิ้ลชวนพริกต่อบ่
เลย
เอาตามสบายเด้อสันโดย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่า ไปซะสิได้กลับก่อน เพราะว่า เมื่อนี่ก็สิได้มัดเข่าค้นเข่าอีก
มัดเข่าค้นเข่าติ
แม่นเจ้าแล้วแหละบ่
ข่อยบ่
โดย
ยังเหลือหลายอยู่เกี่ยวหั่นแหละ
นี่
เกี่ยวกับปั่น
ยังสองให้กับมัดเบิดทงด้วยมัด
โอ้
พอ ตัดแล้วบัดเดียวจังสิมัดเลยเดียว
โอตัดเอาบ่
ตัดเอาโอ้เกี่ยวบ่ไหวดอก สองคนนั่นบ่ไหว
แม่นหั่นแหละคะแนนเข้าหลายก็ ยากเด้
แม่น
ข้อยก็ยากช่วงนั่นแหละ
นี่แหละ
พ่อเฒ่าเสียนี่แล้วก็เมียก็บ่ได้ว่างไปเกี่ยวหลาย มันแบบ
เนาะ
ยุ่งยากเด้
เฮ็ดไป
แต่ละคนก็มีลูกน้อย
แม่น
บ่มีลูกน้อยคืออยู่
ไปจ้ะเมื่อก่อนเด้อ
ไปพร้อมกันพร้อมกันโดย
เด้ อ ไป พี่น้องเนาะเอ้าคือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็เอาไว้พบไปพ้อกับบ่าวตาในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย